โอเคเอานะ3 2 1อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับผม อันนี้เราอยู่ในเกม Fear Therapy นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราเนี่ยจะมาจีบสาวกัน
เหรอ
เอาละโอเคป่ะอ่ะนะเปิดประตูนะ
แยกกัน
พี่เปิดประตูนะพร้อมปะ
ได้
พร้อมแล้ว
เอาละ
โอเคนะมา
พร้อมพร้อม
one more one more
มา
ไอ้
สตีฟจ็อบพร้อมยัง
อุ้ย
พร้อมแล้วครับ
โอเค
เอาแล้ว
ปะ
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึง
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปที่รถเดี๋ยวพี่ไปที่รถก่อนนะ
สำรวจชั้นล่างก่อนไหม
ผมเจอกุญแจนะ
เฮ้ยไอ้เฮียนี่มาด้วยกันสิ
ไหนกุญแจไหนอะ
spell
นี่ ritual room key เนี่ยแล้วก็มี incense ก็คือธูปหนึ่งแท่งอะไม่รู้เก็บไงมึง
อ่ะงั้นเก็บ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เอ้า
spell paper นี่เก็บยังไงอะ
เก็บไงวะ
คลิกซ้าย อ๋อคลิกขวาซูม
Ritual Key เก็บไงวะ
กดอะไรเก็บอ่ะ
แป๊บนึงนะ
อ๋อหรือมันเป็นให้เราเอามาวาง
คือมาดูนี่หน่อยดิมาดูใกล้ๆผมหน่อยดิคือแบบว่าถ้าเรา
เฮ้ยเฮีย
อะไรอะไร
เหี้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
ประตูปิดประตูปิดประตูปิด
อุ้ยสัตว์ตกใจ
เฮีย ประตู
สัตว์
เ
ปิด
ตกใจ
ฮียสะดุ้ง
โอ้โห
ประตูนั่นไอ้เหี้ย
จริง
ไอ้สัส
กับของไม่ได้เลยสักอย่าง
Crouch กดตัว C อ๋อ กูเปลี่ยนเป็น
เฮ้ยจะบอกว่าไฟฉายมีแบตหมดนะทุกคนนะระวังนะ
control แล้วกัน
เฮ้ยเออว่ะ
อะ
ปิดไงวะ
เพิ่งเห็น
มีเหรอ
ก็ปิดไงอะ
ปิดไง
ใช่ใช่ไม่รู้อ่ะใช่ลองดูแถบด้านล่างเลขหนึ่ง
มีเหรอ
เออมันลดลงวะ
เราอ่ะมันจะมีใช่เราต้องหาถ่านด้วยพี่
เออว่ะ อะไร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 
อันนี้คืออะไรอะ
มึงไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
Star
มึงไม่ได้ยินเหรอ
of Debit
เฮ้อ
ไม่ได้ยิน
ไม่ผมเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเฮ้ย
เฮ้ย
ใครล่วงไปวะ
กูตกข้างล่าง
อะไร
ช่วยด้วย
ใครตก
เฮ้ยแล้วกู spacebar ปีนขึ้นมาได้ด้วย
ไอ้เหี้ย
ต้นใครก็ได้ลงมากับกูก็ได้คน
ไปเอาไปผมไปด้วยผมไปด้วย
เฮ้ย ไปดิ
ไปด้วยกันหมดเลยอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนเรา
อ้าว
อยู่ข้างล่าง
ผมหลงผมหลง
ไป
ลงลงมาเลย
เอ้ย อันนี้ใครอะ
ผม
นี่ไป
เรา
นี่มาลงมา
อ่ะปะ
ใครเป็นใครวะนี่ gas bottle
ลงมา เพราะเพื่อนเราห้ามทิ้งเพื่อนโอเคป่ะ
โอเคโอเค
โอเคเพื่อน
โอ้
ดาบเอ็ก
กัน
เสียงตีนแม่งหนัก
คาลิเบอร์
ตลอดไป
จริง
เสียงตีนแบบนี้ เปิดตัวปะ
ไอสัตว์กูนึกว่ากองทัพไอ้เหี้ย
มันไม่มีอ่ะเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้
เนี่ยเปิดได้
เฮ้ย
เฮ้ย
กด F กด F
อ้าวกด F เหรอ
อ๋อไอสัตว์
อ๋อ
เฮ้ยเสียงอะไร
โอเคโอเค
เหี้ย มาเข้าไปเข้าไปอ๋อ
ขอเบาเสียงตีนก่อนแล้วกันมันไม่จำเป็นเลยอะจริงๆตีนอะ
เสียงตีนดังชิบหายเลย
เออใช่ พี่ว่างั้นอ่ะ
กุกกักกุกกักกุกกักไอ้สัส
แต่ jump scare เต็มนะ
jump scare เต็มนะปรับทุกคน
อ่าอ่าอ่า
เสียงประตู
ปิดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่มาหามาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้
ไหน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 
เดี๋ยวแล้ว โอเค
เสียงประตูน่ารักจัดเลย
เดินไปน้ำมาก่อนนี้ไม่อยากโดน jump scare เลยเดี๋ยวหัวใจผมวายตาย
เหี้ย
เอาหายไปไหนกันหมดแล้วแล้วกูอยู่คนเดียวเนี่ย
กูอยู่กับสี่คนเนี่ย
ผมเก็บอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ไม่ได้
อัน
ธูปเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
นี้ต้องวางป่ะต้องวางต้องวาง
เออ เหมือนกับต้องวาง
อ๋อ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยผี
คนงานก่อสร้างไงสัส
ใครมี
ไอ้เหี้ยผีคนงานไอ้เหี้ย
ไฟฉายจุดไฟดิ
เฮ้ยเสียงซ้ายมือเสียงอะไรวะ
นี่ทางขึ้นอยู่นี่
อ๋อทางขึ้นอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงนะ หาความ make sense ไม่ได้ใครมีไฟฉายจุดไฟดิ
เอ้ยใครมีไฟแช็กจุดไฟ
ตกหลุมรักไอ้เหี้ย
นี่มีขวดอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยขวด
อุ้ย
Holy water
มึงไม่ได้ยินอะไรกันเลยเหรอ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินพี่เสียงอะไร
ผมขอได้ไหม
เออเอาไปเลยเอาน้ำมนต์ไป
กูได้ยินเสียง
กดเก็บไงกดเก็บอะไรเงี้ย
เฮ้ย กูได้ยินแล้ว
เฮ้ย space bar อะไร space bar อะไรวะ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ย space bar อะไรวะ
เฮ้ยผี
โอ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ
space bar อะไรวะ
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้กด
เออเสียง
มันแดก
space bar
มาจากข้างบนข้างบนเสียงมาจากข้างบน
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยปีนบันไดได้ปีนบันไดได้อุ้ย
อย่าไปขึ้นมาหามันดิ
เฮ้ยเสียงหัวอะไรวะ
เฮ้ยมันใกล้แล้วเสียงมันใกล้แล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ผมมี
Star David ได้
เอาไอเดียเอาไอเดีย
holy water อยู่
ได้ Star of David มา
มี holy water อยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้อย่ามาชนกัน
ก่อไว้ก่อไว้เอาหลังชนฝาหลังชนฝาไว้หลังชนฝาไว้
ไม่ใช้ยังไงวะไอ้เหี้ย
หลังชนฝา
กดเลขนั้นกดเลขนั้น
อ๋อ กดโตรได้ละรอก่อนรอก่อนโอมนะโมนะโมนะโมเหนียวหนึบ
หลังชนฝา
อุ้ยมันดูดมันดูด
อุ้ยอยู่ข้างบน
อยู่ไหนไหนวะ
มันดูด
หัวเรา
มันดูดมันเลีย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้อผีเลีย
เฮีย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้ โอ้เอ๋
พี่ว่า
ไอ้
เสียโอ้เอ๋
อะไรวะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
เสียงไม่จะอ้วก
ไปเถอะผมว่ามันขู่เฉย
เอาไงดีเอาไงดี พี่ว่าเราขึ้นชั้นสองดีกว่า
ใครจะไปก่อนไอ้เหี้ยมันขึ้นไม่ได้
ๆไปก่อนไปก่อนนะ
มึงมี holy water อ่ะปะ
อะไรมิสเตอร์ไวท์
ไปไปดูหลังให้เอง
วอเตอร์ไวท์
อ้าวขึ้นไม่ได้วะ
อ๋อขึ้นได้ spacebar ค้าง
เวทบาครั้ง
อ๋อค้างค้างโอเค
อุ้ยเหี้ยผีหมา
ใช่เหรอเจอยัง
อะไร
ไม่รู้ไม่เจอมันได้ยินเสียงแห่
อ๋อมัน
ผีมา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมส่งเสื้อ
มึงมี holy water มึงคอยฉีด
ส่งเสื้อพี่มอสแล้วแม่งสี
เอาอย่างงี้กูกดกิฟให้ใครก็ได้ถือให้หน่อยดิพี่วอเตอร์
อุ้ย
อ่ะพี่ทิมอยู่ไหน
อุ้ยนี่ไงแบตเตอรี่ใช่ปะนี่ไงแบตเตอรี่
พี่ทิมตัวไหน
นี่ทาน
เสียเสีย
เจนเจนเจน
อ่าน
เอาแบ่งกันเก็บแบ่งกันเก็บทุกคนต้องมี item
พี่มีครึ่ง มาไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ด่านมันเหมือนไอ้นี่จริงๆนะไอ้แปซิฟายอ่ะ
Pacify ใช่
เออ
เออเหมือนอยู่เหมือนอยู่
นี่ไงมีถ่านอีกเม็ดเอามาใครวะ
ขอ
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
อ้าว
คนหนึ่ง
เว้ย ไอ้เหี้ย8 นาฬิกา
เอ้ยแนวด่าเหมือน Pacify พี่มอสเตียงพวกเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยตรงนี้มี
เหมือน
อุ้ยของเต็มเลยมีแก๊สด้วย
medkit กับ gas bottle
แก๊สไหน
เนี่ย
medkit พี่มีแล้ว พี่มีแล้วพี่มี
อ่ะผมเก็บเองก็ได้อ่ะ
medkit แล้ว
กูเก็บเกือบทุกอย่างเลยยกเว้นเลือด
มีแก๊สอีกถุงหนึ่ง เอาปะ <laughs> ปิดทำเพียบอะไรอะเฮียฮะ สัตว์อ้าว
ไอ้แก๊สเดี๋ยวพี่เอามาแก๊ส
ผมเก็บมาแล้วเดี๋ยวผมกิฟให้อ่ะ
อุ้ยเหี้ย มันไม่ทะลุหากันว่ะมันไม่ทะลุหากันกูคิดมันจะทะลุหากัน
ต้องใช้ พี่เก็บไว้แล้ว
ประเด็น
แก๊สมีไว้ทำไรวะ
มันขึ้น
ผมว่ามันน่าจะ
ใคร
จุด
ต้องเป็นเชื้อ
มีไฟแช็ก
ไฟมั้ง
เพลิงในการจุดตะเกียงเหรอไม่รู้
จุดตะเกียงอ่ะ
อ๋อเออไม่รู้อ่ะ
อ่ะลอง
ป่ะงั้นไปทางนี้ก่อน
อ๋อนี่ไงแก๊สจุดใช่แก๊สไฟ
เฮ้ยมันขึ้นดาดฟ้าได้
อ๋อแก๊ส
แจ๊ดแจ๊ด
มันขึ้นดาดฟ้าได้ขึ้นไหม
พี่ว่าเอา
ขึ้น
ไปขึ้น
โอเคไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
อ่ะนำเลย Holy Water
เออ holy water
ไฟแม่งสีเหมือนกับบ้านไฟไหม้เอ้าแล้วมันจุดได้แป๊บเดียวดับ
เอ้าติดเลย เอ้าติดเลยเอ้า
ไม่ต้องขึ้นไปคนทีคน
<laughs> อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคอนเลย
อุ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรแตก
เอาจะติด
มึงขึ้นได้
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยเหมือนกูได้ยินคนเดียวนะจริง
เม็ดคิดเม็ดคิด แบบว่า
เดี๋ยวผมว่า
แล้วตรงนี้
ๆมึงได้มึงปรับเสียงอะไรเอาออก
มี medkit
สุดทุก
เปล่าเ
ไม่มี
อย่างสุดทุกอย่างเลย
พราะกู สุดหมดเลย
ไม่ปรับสุด
ไม่ลบเลย
ตรงนี้มี
เลยหมดเลย
เพราะว่าเวลาเสียงผีร้องเนี่ยผมก็ยังได้ยิน
medkit
บางครั้ง
ใช่
แต่
ไอ้ผีหมาผมก็ยังได้ยินคนอื่นไม่ได้ยินเลย
ใครไม่มี med kit นี่มาเก็บ med kit
เก็บมาแล้ว
พี่มีแล้วพี่มีแล้ว
ไอ้เหี้ยผี
ผมใครไม่มียาบ้าง
มันมีระบบไมค์อ่ะเราลองพูดท้าทายมันไหม
เออ
คือผม
Give us a sign
นี่นี่นี่มี medkit อยู่
<laughs>
ไอ้เชี่ยระบบดีว่ะ
เฮ้ยเสียงมันสะท้อนด้วย
เออเสียงกล้องเสียงกล้อง
ใครยังไม่มียาสีเลขสีบ้าง
เก็บ เอ้ยนี่
มีแล้วมีแล้ว
พี่มี แล้ว
Holy Water อยู่นี่ Holy Water อยู่นี่
ฮาร์รี่พอตเตอร์ <laughs>
medkit
เขาเรียกว่าเธอ
Holy water อ่ะ
อันนี้คืออะไร Holy Water อ๋อ
แล้วแม่งเก็บปุ่มเก็บเป็นตัว
เลเวลหนึ่ง
F ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเจออีกอันนึงเจออีกอันนึง Holy Water
ว้า
เฮ้ยอะไร
โอ้ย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 
โอ้ตกใจ
อะไร
quest ผมอ๋อมันให้หา
โอ้ย
อ๋อ
crescent หา crescent
อะไรนะ
อ๋อ
มันเหมือนเสี้ยวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอ่ะ
อ๋อ quest
ปีนขึ้นไปดูก่อนมาเผื่อมี
อ๋อ
อ๋อ
เสื้อพระจันทร์อยู่
ปะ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 
ไปไป
เมื่อกี้ผมเก็บสีเขียว quest มันจะเป็นของสีเขียว ผมเก็บไอ
อ๋ออ๋อเหี้ยขึ้นยากจังวะ
เขาเรียกอะไรอะไม้กางเขนมาหนึ่ง
เปาวุ้นจิ้นเหรอ
อุ้ยนั่นเจออีกอันหนึ่งแล้วเขียวๆน่ะ
พี่เจอไบเบิลพี่เจอไบเบิล
อุ้ย
มากระโดดมากระโดดพร้อมกันเร็วทุกคน
เสียงร้องเสียงร้อง
ขึ้นไปเร็ว
เสียงอะไร
อะไร
ขึ้นไปเร็วๆ
กูขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยขึ้นไป
คืออะไร
มึงจะแย่งกันทำไมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
เดี๋ยว
อะไรวะ
ไม่รู้ ผมอยู่ข้างล่างผมได้ยินเสียง
เออเสียงเยอะ
ไอ้เหี้ยไอพี่เจอไบเบิลไบเบิล
เหี้ยผีหมา
ไอ้บอลรีบขึ้นไป
ไบเบิล
นี่ตามมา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 กระโดดมานี่ก่อน
แป๊บหนึ่งกูขึ้นไม่ได้ อะ กี้ขึ้นไปกี้ขึ้นไปกูขึ้นไม่ได้
พี่เจอไบเบิล
กระโดดลงมากระโดดลงมาเจอ quest เจอ
นี่เจอ
quest
พี่เจอไบเบิล
เก็บเลยเก็บเลย
ไม่ได้
นี่ คอแอน ผมเคยเจออยู่ผมจำได้ตรงไหนแล้ว
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ใครก็ได้เก็บไบเบิลดิ
อะกูลองบ้างแป๊บหนึ่งกูขอลองบ้าง
พี่ลองดูแล้ว ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ใครก็ได้เก็บไบเบิลดิ
ยาก
แป๊บนึง บันไดแม่งปีน
มึง
อ๋อ
โคตรยาก
ต้องกด
อ๋อ
เลยเหี้ย
spacebar กด spacebar ค้าง
ทีเดียวอุ้ยผี jump scare สัตว์
แต่ว่าไม่เจอ
เหี้ยแม่งพุ่งมาเต็มหน้ากูเลย
อย่าขึ้นเลยกี้อย่าขึ้นเลยจริงๆมันโดนกันแล้วมันโดนกันแล้วเราอย่าไปขึ้นเลยกี้อย่าไปขึ้น
กูโดนไปแล้ว
มันโดนกันแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราอยู่ข้างหลังมึง
ไม่มี
ไหนวะ
เอาแล้วขึ้นกันได้ไงอะทำไมกูขึ้นไม่ได้
มัน
มัน
อะ
มีใครกดไบเบิลได้ปะ
บั๊กมันบั๊กพี่มอสมันบั๊ก
มีใครเก็บไบเบิลได้ปะ
ไม่มากด W
ไม่มันต้องตาม quest พี่ต้องตาม quest
อ๋อได้ได้
quest ได้หาอะไรต้องติดตาม
คือเมื่อกี้ผมขึ้นได้มันลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ลงมาทางผม
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อ
ใช่ใช่มันต้องไล่ทีละอัน
เอาไงดีอะ
ตาม quest ตาม
ตอนอันเนี้ย
quest
ใช่ใช่ต้องหา
ปะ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 
โอ้ยเหี้ยแม่มึงสัตว์
คูแรน
อ๋อ
อะไรเนี่ย
หน้าสั่นเลย
เออใช่
เป็นไงผี jump scare เป็นไง
เออใช่
น่ากลัววะ
อ๋อเออมัน
ใช้แกวอยู่
เก็บตาม quest เก็บตาม quest เก็บตาม
ให้หานี่
quest
กลัวขี้แตกเรื่องนี้มันหายใจไม่ค่อยออก
โครานโคราน
ชิบหายแล้วกูแบตจะหมดแล้วกูต้องหาถ่านก่อน
เหี้ย
ว้า
เนี่ยพี่เจอแล้ว
ไหว
อุ้ย
สวยไบเบิลที่ผ่านมา
พี่เจอแล้วไบเบิลอยู่ข้างบนไบเบิลอยู่ข้างบน
ไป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 
ไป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 
ไหนผีวะยังไม่เจอผีเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขึ้นเองเดี๋ยวพี่ขึ้นเอง
มันขึ้นไม่ได้อะไอ้เหี้ย
อย่า แย่งอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่งกัน
ไปเก็บเลย
ทีละคนทีละคนต่อที
มองข้างบนเอาไว้
ทูล่าเมื่อกี้ที่เรา
ขึ้นไม่ได้
ดูได้อยู่ด้านล่างดูได้อยู่ด้านล่าง
เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยนะ
เอาลงคือเอา
อุ้ยอุ้ย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ตุ่ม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 
spell paper 1
เหี้ย
เฮ้ยผมจะหมดว่ะแบบ มันเติมถ่านยังวะ
spell paper หนึ่งอยู่ไหนวะ
อ๋อ spell paper 3อยู่ตรงประตูทางเข้า
อยู่ข้างล่าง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 
อันนั้นทางเข้านะ
ใช่
paper อยู่ชั้นหน้าบ้าน
หน้าบ้านคือทาง
เติมถ่านยังวะ
ไม่อันนั้นอันสามอันสามอันนั้นอัน
3
อ๋อ
สามเฮ้ยเหี้ยแบต
มันหาเลขหนึ่งเหรอ
เฮ้ยไฟกระพริบ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
อุ้ย
อะไร
เฮ้ย
ผมไม่มี holy water ไม่เป็นไร
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
อะไรวะอะไรวะ
อย่าพี่กู
ลงไปเลย
เหี้ย
อยู่ด้วยกันดิมึงอย่าปีนหนีกัน พี่ทีมมึงออกไอ้สัตว์
ไปแล้วกูไปแล้ว
กูขอ
เหี้ย
ให้พี่ทีมตายคนเดียวไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
กูขึ้นไปแล้วกูขึ้นได้แล้ว
ขึ้นมาแล้ว
อะไร
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อะไร
อยู่กันในนี้นะอยู่กันในนี้นะแคมป์กันบน
อยู่ไหน
แบตจะหมดไอ้เหี้ยแบ
เฮ้ย
เหี้ย
ใครมี holy water มึงถือดิไอ้เหี้ย
ตจะหมด
กูถืออยู่
เฮ้ยถือแล้วถือแล้วถือแล้ว
กู
กูถืออยู่คนละลูกเลย
มีขวดเหี้ยอะไรไม่รู้
ค่อยๆแบ่งกันปานะอย่าผมปาน้ำร่องไง
กูมีขวดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไหนอยู่ตรงไหน เนี่ยมาแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างตัวมันกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ยมันกระพริบอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไหนวะ
นะโมพุทโธโปโลเยนะโมพุทโธโปโลเย
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ หายไปแล้ว
ไม่เห็น
หายไปแล้วเมื่อกี้
ไปไง
หายไปแล้วหายไปแล้วเมื่อกี้มันกระพริบอยู่ข้างล่างดำๆอ่ะ
มันกระพริบเมื่อกี้มันกระพริบ ใช่ใช่ใช่เราน่าจะต้องรอเฟดฮันมันหายก่อนอะ
ไอ้เฮ้ยกูว่า Holy Water ใช้ไม่ได้ผลหรอกต้องเอาเบคอน
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มันโกรธมาก มันโกรธมาก
ต้องเอาเบคอน
เกมแบบบิวจัด
ฐานหมดคือยังไงเกมจบเหรอฐานหมดคือเกมจบเปล่า
เออเอาไงเนี่ย
กด reload ได้ป่ะ reload ถ่านยังไงวะ
เออ ไม่รู้อ่ะงั้นต้องรีบงั้นเราต้องรีบแล้วล่ะงั้นเราต้อง
กดหกกดหกกดหก
หก
รีบแล้วล่ะ
ไปเลยไหมไปเลยเอออย่าไปกลัวดิเดี๋ยวไม่ได้คอน
เรา ถือไฟฉายอย่างเดียวอะ
ใครมีไฟฉายเยอะใครมีไฟฉายเยอะ
เทนต์
ไฟฉายเยอะนำเลยไฟฉายเยอะนำเลย
ไอ้ต้นมึงมีถ่านกี่ก้อนหนึ่งนี่
เออ ไอ้ต้นไปเลย
ไม่ผมเติมไม่ได้มันเริ่มเติมไง
ไม่เออเดี๋ยวมันเติม
ไฟฉาย
เลขหกเลขหก
เองเดี๋ยวมันเติมเองเดี๋ยวมันเติมเอง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันเติมเอง
ไหนวะ เติมไงวะ
เร็วๆไอ้เหี้ยกูหมดแล้ว
ไอ้
ไปไป
นะ
ต้น
ไปไป
หมดแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ต้นไปต้นไป
เร็วๆ
ไป
ลงไปเลยต้นน้ำไปต้นไปน้ำ
ไปนะ ไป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 
ไป
ไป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 
ไอ้เหี้ยไอ้ต้น
ไปไปไป
ไปไป
ไปต่อ
แล้วมาทางที่มีผีด้วยนะ
ไปทางไหนไปไหน
เดินตรงไป
มัน reload เองมัน reload เองถ่านมัน reload เอง
เออ
วู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปไปกูวิ่งแล้ว
กูนำเองกูมีถ่านแล้วกูแทง PVP
ไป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 
เออมันเติมให้
ไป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 
เอ้าไอ้เหี้ยกูหลงมาคนเดียวไอ้สัตว์ไปไหนกันเนี่ย
แล้วเติมให้แล้ว
อยู่ต
เติมไปแล้วเติมให้แล้ว
รงมาเลี้ยวขวาตรงมาเลี้ยวขวา
นี่
ตรงมาเลี้ยวขวา
เหี้ยหลงไอ้สัตว์
แล้วจะมาอยู่ในห้องติดปิดตายทำไม
ไอ้เหี้ยมีตันต้องมีตัน
เอาเลย
ตันออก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 ไปไปไอ้
ตามมาผมนำเอง
ดูทีวีก่อนเฮีย
มิสเตอร์ไวท์
ตามวอเตอร์ไวท์มาตามวอเตอร์ไวท์มา
คงต่อย
วอเตอร์ไวท์ไปเลยวอเตอร์ไวท์
ไปไป เอาไปไป
เหี้ย
ไอ้เหี้ยถ่านหมดแต่
แบตจะหมด
แบตถ่านหมดแต่มันยังอ๋อส่องไม่ได้แล้วนี่หว่า
นี่ลงมันอยู่ดาดฟ้า
กูยังส่องได้อยู่นะ เฮ้ยเออลงบ้าลงบ้า
มันต้องลงอยู่แล้วเมื่อกี้
ลง
ลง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 
เราขึ้นมา
เออใช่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 
ไปไป
เฮ้ย
เสียง
มัน warp ทะลุกำแพง
อย่ากดวิ่งอย่ากดวิ่งมันจะทะลุ ค่อยๆเดิน
ไม่หมายถึงผีอ่ะ
อ๋อไฟมันจะกระพริบมันไม่ใช่ว่าส่องไม่ได้เลยแต่มันจะกระพริบไฟอ่ะ
เสียงกระบิวจังไอ้เหี้ย
อ๋อ
อุ้ย
ลงลงชั้นล่าง
ลงมาล่างลงชั้นล่าง อุ้ยเหี้ยตกใจหุ่นเหี้ยนี่แม่งกับปลาเข้าหัวอะไรไอ้สัตว์
เหี้ย
นี่ป่ะนี่ป่ะเฮ้ยอะไรเสียงอะไรเสียงใครควัก
เลเวล 3
อันนี้อันสามอันนี้อันสาม
ตามมานี่ตามมาหาแสง
ต้องหาหนึ่งต้องหาหนึ่งต้องหาหนึ่ง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
วิ่ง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 
แก๊สแก๊สแก๊ส
แก
แก๊ส
ไปดิไปดิ
เอ๊ะอะไรนะ
เฮีย
Visual Room Key
แก๊สตรงนี้มีแก๊ส
กลัวขี้แตกอยู่ในนี้
โอเค
เออสวย
มันหายใจไม่ค่อยออก
จุดไฟแล้วจุดไฟแล้วจุดไฟละ
โคตรอ่อนโคตรอ่อนเสียงอะไรไอ้เหี้ยหลังอะไรวะ
สวยสวยสวย
แต่ไฟมันแป๊บเดียวหมดนะ
ใช่แป๊บเดียว
ผมไม่รู้ว่า
ชั้นล่างไม่มีอะไรนี่
มันเป็นไฟไล่ผีหรืออะไรยังไง
เหี้ยแม่งแก๊สหมูกระทะนี่หว่าไอ้สัตว์ กากขนาดนี้
ตรงนี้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 ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ไม่มีใคร
ไหนพี่
นี่
มา
ไม่มาหาผมนี่นี่
ไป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 นำ
ไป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 
อ่า
ไปไปไปเรา
เฮียแม่งมองทะลุตา
มีเลือดมีถุงเลือด
เฮีย จุดธูป
ไปเรื่องของรถวะใช่ปะ
ไอสัตว์เพชรโอทีเลือดลดเยอะสุดเลย
ไม่ใช่เรื่อง
เออ
เออทำไมวะ
ไม่รู้ว่าพี่โดนผีพุ่งใช่ป่ะ
ที่เป็นมารศาสนาหรือเปล่าเขาจ้องพี่คนเดียวเลยอะ
ไม่นะ โอ้ยเสียงเสียงเสียง
<laughs> ไอ้มันหัวขนนี่
อุ้ยเฮียตกใจนนท์เฮีย
ไอ้มาผม
เพลงก็บิ้วจังไอ้เหี้ย
ตัด
ไม่อันนี้คือเราเสียงร้องเมื่อกี้คือเสียงอะไรพี่
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย
มอส
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
โอ้ย
เฮ้ยมีปืนลูกซอง
กูรู้ละ
เฮ้ย ไม่ขา98เฮีย
ขาเข้าไป
ลูกซองอีกกระบอกนึงน่ะข้างบนน่ะ
เออลูกซองคายิงผีเอ้ยกูขอทาน
เอาปืนยิงอีดอกทองนี่ได้ปะ
เฮ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่เก็บ
โอ้ยได้แล้วแฟดได้แล้ว
ไอ้นี่มัน shotgun shell นี่หว่าไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไอ้นี่
เป็นไงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูรู้แล้วกูรู้แล้วทำไม กูรู้แล้วมันคืออะไรเว้ย
อะไรพี่
มันคือมันเป็นเหมือนกับไอเนี่ย
คืออะไร
นี่อันนี้แผ่นสองแผ่นสองอยู่นี่ จำไว้นะตรงสเปลสองอยู่นี่
โอเคโอ้ย
ได้
นาฬิกา
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เฮีย ตายกูตกใจหมดเลยเฮีย
ตาย ตายเลย ตายเลยเหรอ
กูกดอ่อน
เฮ้ย revive ได้ revive ได้
ไอ้เหี้ยกูเมาส์หลุดเลยกูสะบัด
ไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เลยอะ
ต้นอยู่ไหนต้นอยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ผมโดนอะไรไม่รู้ผมโดนอะไรไม่รู้
เชี่ยไอ้
น้องจ๋า
ไอ้เหี้ยต้น
เหี้ย
ผมกลัวผี
ตายเลยเหรอ
Waiting for devil to let you go
ไอ้สัตว์
ฮะ
อ๋อลองปล่อยลองปล่อยโอเค
ฮะเอาไงดีอะ
อ๋อคือเราต้องรอดเวฟไปเรื่อยๆจนก
Let you go
มันน่าจะ respawn
ว่ามันจะนี่
น่าจะ respawn
มาเฮ้ยตอนนี้ผีไม่ล่าแล้ว
โอ้โหเชี่ยเมาส์กับคีย์บอร์ดกูสะบัดอะเมื่อกี้กูหลุดเลยอะ
มาแรงจังไอ้สัตว์มา
เหี้ย
เฮ้ยเจอแก๊ส
แรงจัด
เย้ย
กูปล่อยหมดเลยเมื่อกี้ไอ้เชี่ยเอ้ย
มาแรงเฮ้ยมาแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วอ๋อนี่ลองรีไว้ช่วยหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ฮะรีไวท์ไหน
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยผีเมา
อ๋อ
เนี่ยนี่ไง
ผมมันสุ่มเกิดพี่มันสุ่มเกิดมันสุ่มเกิด
LSD
ผีเมา
เฮ้ย ไอ้ไอ้สัตว์ทำไมมันกด
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้วะ
ผมรีไว้โรเชลได้
เออ
ผมชุบตัวเองได้
เนี่ยกูกดปุ๊บแม่งก็
อ๋อ อ๋อ
อุ้ย
cancel อ่ะ
เนี่ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยไอ้ต้นอยู่ชั้นบนน่ะนั่นน่ะไปช่วยต้นก่อนเร็ว
แต่ว่า
อ๋อนี่ไง
เนี่ยตื่นแล้วผม revive แล้วผม revive ตัวเองแล้ว
ไอ้กูล่วง
เฮ้ยแล้วกูว้ามาอยู่ไหนเนี่ยเอากูตกรูด้วยไอ้สัส
เหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยมึง รอกูด้วยไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างบนคนเดียวเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ปวดหัว
ทะลุมา world upside down ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกำลังจะไปช่วยเพื่อนอยู่ดีล่วงมาเฉยเลยสัตว์
กูตกใจเลยเหี้ยกูทะลุไปอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ว้าเหี้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
นี่มานี่มานี่
แม่ง jump scare กูเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วจำ
เดี๋ยวไม่รู้
เหี้ยอะไรเนี่ย
สแกนดังเหี้ยเลยไอ้สัตว์
จริงจริง
ไอ้เหี้ย
ระวังระวังล่วงระวังล่วง
แต่
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังสุดเลย
ว่าแต่
ระวังล่วง
อยู่ไหนวะผมอยู่ไหนเนี่ย ผมรู้อยู่ไหนวะ
แป๊บแป๊บกำลังจะขึ้นไปรับอุ้ย
ไปดิอยู่
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิเสียงตีนวะ ใช่นี่ปะ
เมื่อกี้เราออกขวา
เฮ้ยผีกองกอยผี
ไหน
กองกอยไอ้ผีกองกอยอะไรโดนอะไร
อุ้ยก็
โอ้ยมันก้อยไล่กัดขาไอ้เหี้ย
กู มันโดนอะไรกูมันโดนอะไรกูจะได้
เหี้ย
ไม่อยู่แล้วเหี้ย
กูขึ้นชั้นบนก่อนเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอกันเจอกันเจอกัน
ไอ้เหี้ยน้องหนอดที่น้องหน่อย
ไอ้เหี้ยผี jump scare ก
มันทิ้งลอย
ไอู้เหี้ย
เฮ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่
ไอ้เหี้ย
ขอนะอ้าว
อ้าวขอโทษ
อ้าว
เชี่ยแล้วกู
ไอ้เหี้ยผี jump scare กูคอก
อุ้ยไฟกระพริบู ไอ้เหี้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
อยู่ไหนกันน่ะ
ฮิวตัวเองก่อน
เอา grenade มาแล้ว
อยู่ชั้นบนกูอยู่ชั้นบน
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยผมก็อยู่ชั้นบนเหมือนกัน
ไอ้ กูบอกไอ้เหี้ย
ใครล่วงอยู่ในข้างๆห้องกูเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
ผมร่วงผมร่วง
อ้าว
ผมล่วงอย่าไปปลุกผมดิ
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยช่วย
<laughs> นี่ ช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
กำลังขึ้นไปกำลัง
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ไปหา
water white
เหี้ย
กำลังไปหา
เดี๋ยวให้ยาเดี๋ยวให้ยามึง
ผมมี
ใครเจ็บใครเจ็บ
เอามียาใช่ไหมต้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยคอกู
โอเค
คอเจ็บเลย
เคล็ดอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูเลือดเจ็บอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยดูตัวเองให้ดีด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้สมิงโก้แม่งก็วิ่งไล่กัดขากูอยู่เลยสัตว์
เออ
ทำไมมันกดเปลี่ยนเลขของไม่ค่อยได้เลยวะเป็นเหี้ยอะไรเกมเนี่ย
อย่าลืมฮิวอย่าลืมฮิว
ภาษาปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ
ไม่มันตอนแรกมัน้เปลี่ยนได้อยู่ดีมันก็เปลี่ยนไม่ติดอ่ะเก็ตปะ
ย คอกูเคล็ด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันหัวห้องมันปิงอ่ะ
เหี้ย
ที่มันมาบ่อยจัดมันมาบ่อยจัด
ใครมันหัวห้องอ่ะมันปิงอ่ะมันกดเลข2ฮิวตัวเองไม่ได้เอามันไม่มีนี่ว่ะ
ไอ้เชี่ยกูบอกเลยนะ
ไม่มันต้อง ฮะ
บ่อยจัดไอ้เหี้ย
กูบอกเลยว่า
ไอ้เหี้ย
เสียง jump scare เต็มอ่ะกูตายได้เลยนะจริงๆ
จริงจริง จริงแรงดังดังมาก
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยาสีแดงเนี่ยผมจะฮิวตัวเองไงอ่ะ
ไม่ยาสีแดงมันฮิวไม่ได้มันเป็นบัตรมันเป็นไอ้นี่เหมือนเขาเรียกอะไรขวดเลือดอะแบบสมมติว่าปลาใส่ตัวอะไรหรือเปล่ามันใช้ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ปาไม่ได้เหรอ
ไม่กูว่ามันอาจจะต้องเอาไปทำพิธีกูว่านะ
เออ
อ๋อมันไม่ฮิวเหรอไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้แท่นใช่ปะ
ไม่
เออ
เหมือนแท่น
ใครอะใครมันคานอยู่น่ะ
อยู่ห้องน้ำ
เฮ้ย อย่างนี้เหรอวะ
ไอ้ต้นอย่างเงี้ยไอ้ต้นร่วงอย่างเงี้ย
ก็หน่อยครับ
ไอ้ต้นร่วงเหรอ
ลวกตลอดเลย
นี่ไง
ไอ้ต้นร่วง
นี่แหละใครเปิดประตูเนี่ย
เออ
<laughs> เอ็มเล็กด้วยนะไอ้เหี้ย
มึงเอาอันนี้ดิเอา med kit อะใครมี med kit ให้มันบ้างอะ
นี่ไง
ไม่มีเลย
นะผมมี
อุ้ยตรงนี้ไอ้แก๊สบัตเทิลเยอะมาก
อ่ะต้นเอาไป ให้ไปแล้วหนึ่งอันใช้เลย
แกผมมี 4 อันอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ
นี่เสียงเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไร
กูบอกเลยนะคอกูเคล็ดอะเปิดประตูเปิดประตู
มา
เฮ้ยทางนี้ทางใหม่ทางใหม่
ทำไมเลือ ดผมน้อยจังวะ
ใช่ปะอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
<chuckles>
อุ้ยอุ้ยเหี้ยผีหมา
อะไร
ตามมาตามมามันพุ่งมาอย่างนี้แสดงว่ามันหวงของมันหวงของ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันโดนไม่เหมือนกันด้วยนะแล้วแม่งฮาเวลาเพื่อนโดนนะไอ้เหี้ยแต่ตัวเองโดนแล้วแม่งจะ
เออ
ตกใจอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ช็อกไอ้เหี้ย สัส
ไอ้เหี้ยคอคอกูเคล็ดอะกูบอกเลยอะ
กูไม่เงยหน้าเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เมาส์สะบัด
เหี้ยมานี่มานี่เรามานี่เรา
ไอ้เหี้ยป่ะ กูว่าเดี๋ยวได้เริ่มใหม่ไหมเพราะว่าตอนนี้เรารู้กึ่นแล้วอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เราอันนี้เลย
มันก็จะไม่ได้ first impression แบบนี้
ใช่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยมีเฟียโฟร์
medkit
เอา med kit อัน
กูฮิวตัวเองก่อนละไอ้เหี้ย
ต้องหา spell เฮ้ยทำไมเลือดพวกมึงลดกันอีกแล้วอ่ะคือค่า sanity อ่ะหรือยังไง
มันลดได้ไงวะ
เออกูว่ามันเป็นค่า
ของผม
แบตหมดปะ
sanity มากกว่านะ
แบตหมดหรือเปล่า
ของผมเหลือ 0% แล้วใช่ป่ะของผม 0% ป่ะ
เออ
แบตไฟฉายหมดปะ
1%ละ น่าจะเพราะแบบแบตไฟฉาย
ผมยังไม่หมดนะ
แบต
หมด
เออถ้า
พี่หมดแล้วพี่หมดแล้ว
ของผมเหลือเยอะป่ะ
แบตหมดน่าจะเป็นค่า sanity ที่แบบว่ามันจะทำให้เลือดลดหรือปะไปงั้นหาแบตกันดีกว่า
เออใช่ ใช่พี่ก็ว่างั้นอ่ะ
วิกูเหี้ยมาแน่เลยมาแน่เลย
เอาละ
ไอ้เหี้ยมาละมาละมาละมา
เอาละไอ้เหี้ย Holy
Holy water ไอ้
ละมาละ
Water ไอ้สัตว์
สัตว์
เออกู
มา
ถือให้พร้อมถือให้พร้อม
ถือรอแล้วไอ้สัส
ไม่ไปไหนไม่รู้ไอ้
ทำไมตามตูดกูกันหมดเลยอะ
Holy Water ไว้ไอ้เหี้ย Holy Water ไว้
ทำไมมาตามตูดกูกันหมดเลยอะ นำมึงดิ
คุณมิสเตอร์ Holy Water ไว้
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังด้วย
เหี้ยลงแบงล่างบ้านลงแบงล่างไหม
Mister Holy Water
เอาดิ
เพราะว่าข้างบนมันไม่มีอะไรอ่ะ
3 2 1กระโดด
ไป
อุ้ย
ไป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 
ทำไมมันแดงๆอ่ะอ๋อใครเปิดไฟ
กูจุดไฟกูจุดไฟกูจุดไฟ
ไม่รู้
ไปอุ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ย
เหี้ยไอ้สมิงโก้
เสียงอะไรวะ
เสียไอ้สมิงโก้
วิงโก้ วิงโก้
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเสียงใกล้มาก
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เชี่ย เฮ้ย
นี่เดี๋ยวจุดไฟให้
เฮ้ย
จะได้สว่าง
ใจแรงมาก
หรือไฟมันเป็นที่แบบเพิ่ม sanity วะ
อุ้ย
หรือไง
เออผมว่าน่าใช่เหรอ
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเพราะ
ใช่เหรอ
มันจุดแล้วมันได้เอ้ยมันเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มใช่ใช่ใช่
ใช่มันเลือดเพิ่มอ่ะ อ๋อมันลดความ
เออใช่ใช่ใช่
ฟลามิงโก้ไอ้เหี้ย
ไอ้สมิงโก้
อะไร
แต่ว่า
สมิงโก้ไอ้เหี้ยมันคานอยู่ตรงตีน
ฟลามิงโก้กัดขาเมื่อกี้กูกดผิดจะกดปลาไปกดให้ยา
มาเติมเลือดก่อน
holy water ใครอะ
เออใช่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 เติมเลือดได้
เออใช่เติมเลือดไฟคือเติมเลือดใช่ว้ายเหี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้นนท์โดน
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอียเอา
ไกลมาก
โดนลากเหรอ
ไอ้โดนลากไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยโดนหิ้ว
งั้นไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนอยู่ข้างบนมั้ง
ไปไป
ไปข้างบน
ไปไป
เว้ย wait for devil let you go
<laughs> ไอ้เหี้ยใบนี้หายากว่ะ
เอาไอเดีย
ไอใบสอง
มันไม่มีไฟฉายอะคือตอนนี้มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะจริง
ผมว่าใบสองอยู่ชั้นด่านฟ้าว่ะ
ใบหนึ่งใบหนึ่ง
เออใบหนึ่งอะ
ๆเออใช่เราต้องเอาใบหนึ่งก่อน
ไอ้เหี้ยผีซ่อนแอบไอ้สัตว์
เว้ยไอ้เหี้ยใครไม่ <laughs> เอ็มเล็กไอ้สัส
ไปไงวะน่ะอันนี้อะไรอะ
เอ็มชั้นบนเฮ้ยจะตก
เห็นผมไหม
เห็น
เห็น
เห็นเห็นเห็น
มาเติมเลือดก่อนมาเติมเลือดจุดไฟให้ อ่ะ
Revive yourself ไม่ได้เหรอ
อ่ะพี่เดี๋ยวพี่กดไปละ อ๋อแก๊สทีละครั้งเลยนี่หว่า
ใช่มันใช้ครั้งหนึ่งทิ้งเลย ต่
<laughs> ไหนอะ
อยกันเดี๋ยว
ปิดไฟฉายไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแล้วกูล้มแล้วกูแบบว่าจะ
เอ้ย
นี่ต่อเพิ่มเลือดกันหน่อยเลือดมันน้อย
ได้กระเด้าพื้น
เอ้ยอยู่เฉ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 ย
ชุบได้อะชุบได้อะ
เอ้ยเอ้ยชูได้ก่อนมึงมานี่
ไอ้เหี้ยได้ด้วยสัส
เอาอะเอาใหม่เอาใหม่นะเออเออเดี๋ยว
เออไอ้สไลด์
ไม่อีกรอบหันหน้าหลังหันหน้าหลัง
เลย
เออไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ
อ๋อขาจะโผล่ขาจะโผล่
เฮียนี่ใช้กิจเกม
ไม่ได้ว่ะไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่เล่นบั๊กไอ้เหี้ย
ไว้อะ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่หันหน้าหลังเออ
ปักอย่างเดียว
เดี๋ยวดิมึงอย่าเพิ่งเอาอะเอาใหม่มันเร็ว
มันได้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ไอ้นี่เหมือนได้เหมือนได้เงยหน้าปะเงยหน้าปะเงยหน้าปะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 เงยหน้าแล้ว
เนี่ยนะเอาไม่ได้วะ
มันไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยแบตมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บน
ใช่
เอา
หลังคา
มันต้องขึ้นทางไหนอะ
คือแบบ
เอาให้นี่ก่อน
เอาไป
sanity แม่งลดจริง
อะไร
กูเห็นเลือดแม่งลดวูบไอ้เหี้ย
นิ่งเลยสัส
ไอ้เหี้ย
หาไม่เจอมันอยู่
มันขึ้นทางไหนอะนนท์
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เหี้ยละ
หายากว่ะ
งั้นต้อง
วิ่งเลยไหมวิ่งวิ่งเล่นเลยไหม
เออ
ได้เลย
วิ่ง
ไอ้เหี้ยหัวใจกูจะวายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ตัวใครตัวมันเลย
หมายถึงว่าวิ่งไปด้วยกันอะแต่แบบว่าวิ่งวิ่งเล่นเร็วอะ
แต่เล่นไวหาไว
เออเล่นไวอะ
วิ่งเล่นเร็ว
<laughs> วิ่งเล่นเร็ว
มาอีกแล้วไอ้สัตว์มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวมา
นี่ไง สปอตเจอบันไดละ
แต่มันก็ยังดีนะที่ตาเว็บนี้กูจะไม่โดน
แล้ว
ไปเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคุย
อะไร
อะไร
อะไรวะ
แม่งจำหน้ากูเลยสัตว์แม่งตายไอ้
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
เหี้ย
แบตจะแบตจะแบต
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไปถึงเอามือป้องหน้าแล้วหันหลบไปเลยอะกูตกใจจัด
เอาไอ้เหี้ย
ตายละ
ใครเอาไปวะมึงมีแล้วไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะ
เขาแล้วทะเลาะ
ไม่มีผมไม่มี
ทะเลาะแย่งของไอ้เหี้ยทีหลั
เหี้ยผมขอเลือดได้ป่ะที่พื้นนะผมขอเลือดได้ป่ะ
เออได้ได้ได้เอาไปเลย
งนะบันไดกูจะไม่ขึ้นก่อนและไอ้เหี้ยคุยสัตว์
แล้วมึงไม่เอาให้กูลุกอะกูลุกแล้ว
เออไม่เม็ดคิด
ลุกแล้วลุกแล้วลุกอยู่ลุกอยู่
แล้วสวิตช์จะฟักกลับ
มันใช้หนึ่งอันเพื่อชุบเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย แล้วก็ต้องฮิวหนึ่งอันอะ
นี่อันนี้เอ้าใครเก็บไปละ
ไม่ผมมีแก๊สเยอะ
โอเค
ไอ้เฮียเอ้ยกู
โอ้ยเพลงก็
ตาม
หัวใจจะ
ลุ้นจัง
มา
วาย
พี่ทิมเอาเลือดไปพี่ทิมตัวไหน
พี่ตัวนี้
อ่ะเอาเลือดไป
ไหนวะ
ผมดบดาบ
เฮ้ย
เข้าเลยเข้า
ผมเข้า
ผมหา
เลยเข้าเลย
ตัวแล้ว
แก๊สเอ้
ไหน
เข้าตัวแล้ว
ยใครเจอแท่งไฟมาหาเปิดเดี๋ยวผมมีแก๊สเยอะ
วะอ๋อได้แล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยเออ
ว่ากูปิดประตูเลยดีกว่ากูไม่มั่นใจเลย
เฮ้ยฮิวอย่าลืมฮิวด้วยอย่าลืม
ปิดประตูปิดประตู
เอ้ยผมฮิวตัวเองก่อนนะผมฮิวตัวเองก่อนนะ
ฮิวกันด้วย
เอาเลยเอาเลย
เออใช่พี่ก็ฮิวเหมือนกัน ค่าเซนตี้แม่งดี
ไอ้เหี้ยโอ้โหสัตว์
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยโดนลากไปกี่คนอ่ะ
ใครโดนใครโดนใครโดน
เฮียบอ
ใครโดนลากไปอ่ะ
ใครโดน
โอ้โหสัตว์กูโดนอีกแล้ว
เอาหัวผมเอาหัวจมไปเลย
หัวผม
หัวผมหัวผม
โอ้โหผม
หัวผม หัวผม
ว่าทำไมหัวล้าน
เฮีย
ไอ้เหี้ยมึงดูถูกวอเตอร์ไวท์กูเหรอเหี้ยกูเป็นมะเร็งไงสัส
เฮีย ปะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ไปไปไป
เฮียดูเพื่อนเราดิ
ไม่มีอะไร
เพื่อนเราอยู่นู่นเพื่อนเราอยู่นู่น
เดี๋ยวผมไปตามหาพี่มอสก่อน
หลังห้องนี้
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ห้องนี้
หลัง อีกห้องหนึ่ง
เออผมถามหมดถามหมดยังวะ
เอาหัวผมตรงไหนดีอะ
มานี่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 
<chuckles> โอ้โหออกมากับพีชเฉยๆเท่านี้
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
อยู่เฉยๆดิ
กูโดนไอ้เหี้ยนี่แม่งจำกูหลายรอบมากเลยไอ้นันเนี่ย
ไอ้เหี้ยผีคนงาน
เฮ้ยเหี้ยวิ่งผ่านกูไปแต่ไม่สแกกู
พี่รีไวไม่ได้พี่รีไวไม่ได้วะ
ผมเอง
เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้
อ๋อพี่ไม่มี med kit
อะไร
ใช่ชุบมันต้องใช้
เหี้ยผมแบตหมดแล้วไอ้
ลุกเลย
med kit
เหี้ย
ลุกเลยลุกเลย
อ๋อใครมีเออสวยละ
หาไม่คิดหาไม่คิด
ทันหมดแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว เหี้ยทำไม
หมดแล้วจริง
ว้ายเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเนี่ยเราขำนะพอเราโดนไอ้เหี้ย
เราโดนบ้างนะไอ้
ไอ้เหี้ยทำไมแผ่น spell แผ่นหนึ่งมันหายากจังวะ
พอเราโดนบ้างนะ
เออ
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 เฮ้ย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 
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์ Holy
อะไรอ่ะ
เหี้ย
Water
โอ้ เสียงร้องคำราม
holy water กู
<chuckles>
เฮ้ยนี่ไงไม่คิด
เก็บละ
ไม่เจอเลยว่ะไม่เจอ spell หนึ่งเลยว่ะ
เฮ้ยผมแบตมันเยอะวะ
เออหรือว่าเรา
ขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบนลองดู
ขึ้นไป
ไปขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้นไปดิ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลย
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
<laughs>
เหี้ย
<chuckles> กูรอฟังเลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่คนสุดท้ายขึ้นสุดท้ายโดน
ไม่หรอกมัน
ไอ้เหี้ย
กูนี่แหละไอ้เหี้ย
แม่งสุ่มนะ
อ่ะกูกลางๆอ่ะกูกลางกลาง
มึงมองข้างบนมองบนมองบน
เฮ้ยมึงแบ่งมึงขึ้นไปก่อนดิกูอยู่คนสุดท้ายเนี่ย
มึงต้องมองข้างบนมึงต้องมองข้างบนเออ แล้วขึ้นมา
ไอเกมสตรีนนี่ขึ้นบันไดยากจังวะ เฮ้ยไป
อะไร
ไอ้เหี้ย
กูพยายามอยู่นนท์กูพยายามอยู่นนท์กูพยายามอยู่
ลงใหม่ลงไปใหม่ลงไปใหม่ลงไปใหม่
ไม่กูยังไม่ลงไปใหม่กูยัง
ลงไปใหม่ ไม่ลงไปใหม
กูไม่ล่ งกูไม่ลง
อ่ะได้ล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 ะ
โอเค
เออได้ละ
กูไม่ลง
เอ้าแล้วกูดาวอ่ะกูดาวอ่ะ
แต่อะไรอ่ะ
เอ้า
กูดาว
ผมชุบ
ไอ้เหี้ยนนท์ไม่อย่างกับพี่อีทวงไฟแต่แน่
อ๋อ
<chuckles>
วอเตอร์ไว้จะไม่ลงไปเด็ดขาด
พี่อีทวงไฟ
ดีไหมเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอา
กูขึ้นได้ยังไหน
<chuckles>
เหี้ย
ลงไปใหม่ไป
เอาใหม่เออ
มึงออกดิมึงอย่าบังกู
ไม่มึงค่อยๆแท็บค่อยๆแท็บแล้วปล่อยไว้ค่อยๆแท็บแล้วปล่อยไว้อย่ากดค้างแท็บขึ้นทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้มันเกาะก่อน
ไม่มีทางไม่มีทาง กดแล้วกด W กดเซตบาร์แล้วกด W ไม่ใช่ไปแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไม่ปกติกูขึ้นได้คนแรกไง
ค่อยๆแถบค่อยๆแถบ
เฮียแหละคนสุดท้ายไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย เกมส้นตีน
ทำไมกู
เอา
เอ้ยอ้าวกูดาว
เรียบร้อยกูดาว sanity หมด
กูดาว
แล้วหมดเออ
sanity หมดไม่ใช่หรอก
เฮียเราได้ดูทรงแล้วได้เริ่มใหม่ว่ะ
เออ
ใช่ใช่
ไอ้ต้น
แต่ตอนนี้เรารู้แล้วนะ
เฮ้ย revive yourself ได้ revive self ได้ self revive ได้
โดดไปนู่นต้นโดดไปเอา med kit มาชุบแล้วต้นโดดลงไปเอาชุบ med kit มา
ฮะ ไหนไหน แล้วกูว่าไอ้เหี้ย
มันต้นมันไปเลยไปเลยเร็วมาช่วยเพื่อนเร็ว
ไปไปไป
มาแล้วมาแล้ว
มาขึ้นมา ขึ้นมา
ไวไว
ขึ้นมา
ยังขึ้นไม่ได้เลย
ไว
ไม่
ไว
เฮีย
มึงคานลงไปมึงคานลงไปไปมึงคานลงไปไปมัน
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นไม่ได้ เหี้ย
ไอ้เฮียปามากูคานลงมากูค
ไอ้เหี้ยมันโดดยากจังวะ
เออคานลงไปคานลงไป
านลงอะ
ลงมาลงมาลงมา
อ่ะ
จุด
คานลงไป
ลงมาลงมาแล้ว
มีหาตะเกียงไหมผมจุดไฟให้เพิ่มเลือดนี่
ไม่มีไม่มี
ชุบแล้ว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 
เอาไอ้เฮียแล้วมึงจุดตอนที่ไม่มีคนอยู่ตรงนั้น
กูเพิ่มของกูก่อนไงอย่างน้อยกูไม่น็อกมีแก๊ส
อุ้ยกูโอ้ย
เอากู
แล้ว
ดาวคู่
ล้มกูล้มกูล้มสะดุดล้มเลยสัส
ดาวคู่ ดาวคู่
ไอ้เหี้ยไม่มี med kit ไม่มี med kit
สะดุดล้ม
นี่ med kit อยู่นี่นนท์ออกมานนท์
เม็ดขี้อยู่นี่เม็ดขี้อยู่นี่
med kit อยู่นี่
เอาชุบเลยชุบเลย
ล้มแม่งทีละคนเลยล้มแม่งทีละคนสองคนเลย
เย้ย
เฮียมันต้องทำเวลาจริงๆไอ้เหี้ย เสียงเหี้ยวะโอ้ เสียงเหี้ย
โอ้ว้า ลงมาล่างลงมาล่าง
โอ้
โอ้ว้า
เสียงใครวะเหี้ย
เฮีย
ไม่ไงวะ
เหี้ยเสียงคนส้นตีนอ่ะ
เหี้ย
กูไม่ไหววะเหี้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัส
เหี้ยอะไรวะ
ว้าวไอ้เหี้ยไอ้ซัด
โดนเหรอ
โดนดิ
อย่าไปกลัวไอ้เหี้ยผีมันทำควยแล้วเราไม่ได้หรอกไอ้สัตว์
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตกลงมาล่างตกมา
เอ้า
เสียง
ล่างไอ้เหี้ย
โลน
ใครวะ
เฮ้ยไม่ตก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 เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ประตูนี้ประตูนี้
ผมตก
เฮ้ยอุ้ยเหี้ย
ใครโดนใครโดนใครโดน ผมไม่หัวจะแตก
อุ้ย
ใครโดนวะ
กูไปหาที่จุดไฟของกูแล้วเอาตัวรอดเอาตัวรอดเอาชีวิตรอด
อย่าหนีกูไปไหนกันวะ
ไอ้ต้นอยู่กับพี่ไอ้ต้นอยู่กับพี่ไว้
กูดาว
เออ
กูอยู่ด้านล่างกูอยู่ด้านล่าง
กูดาว
ไอ้เฮียเอ้ยกูโดนผีลากเลยสัตว์กูไม่น่าเปิดประตูตรงนี้เลย
เอ้า
ตัดเปิดทีกูโดนจ้ำใส่เลย
มาได้ไงเนี่ย
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ไม่มี med kit ไม่มี med kit
เนี่ยเขาชมมาชุกบัว
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
โชว์
ขอบคุณครับ
เฮ้ยผมจะล่วงแล้วผมจะล่วงแล้ว
เย้ ย
ผมจะล่วงแล้วแดกผงชูรสเยอะ
ไอ้เหี้ยยิ่ง sanity ต่ำยิ่งโดนดอกบ่อยไอ้อะ
เออ
แล้วกูไฟฉายไม่มีแล้วไงแป๊บนึงนะ
เอา holy water ปาตัวเองได้ป่าวะเพิ่มความกระชุ่มกระชวย
เย้ย
ชุบตัวเองอะไอ้เหี้ยอย่างน้อยมันแตะเราไม่ได้เราเปียกเปียก holy water อะ
โอ้โห
อ้าว อะไรนะ
holy water ไอ้
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มี
อุ้ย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 
เฮีย พวกมึงอยู่ไหนกันอะพวกมึงอยู่ไหนกันอะเฮียมึงเห็นกูปะ
ผมอยู่ชั้นใต้ดิน เห็นพี่คานอยู่
Basement
ชั้นใต้ดินเหรอ
แต่มันไม่มี med kit เว้ย มันไม่มี med kit แล้วมันไม่มีไฟ
ไอ้เหี้ยรอกูด้วย
เหี้ยปวดตาว่ะ
ฉายอะ
รอกูด้วย
มีบันไดมีบันไดขึ้นมาช่วยหลังกันแต่ไม่มี
ปวดตา
med kit อะ
เออหมายถึง ไม่พูดอะไรเหี้ย
ไฟกระพริบปวดตาว่ะ
เออ med kit เป็นผับไฟเทคเลยเหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เออเออ
กูเกลียดอีนัน
ผมไปตามหาให้ med kit อะ
กูเกลียดอีนัน อุ้ยมันมามันตามหลังไอ้สมิงโก้นนท์สมิงโก้ตามหลังกูกูได้ยิน
มิงก็
ไม่หาที่จุดไฟไม่เจอกูจะล่วงแล้ว
นน นนนน นนไอ้สมิง
นี่มาแล้วมานี่มานี่
ไอ้สมิงโก้กัดกูไอ้เหี้ย
มิงก็กัด
ไอ้เหี้ย
พี่ไว้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูเหนื่อย
ยอมแพ้
เหนื่อยชิบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เถอะ ยอมแพ้เถอะคุณมิสเตอร์ไวท์
โอเตอร์ไว้จะไม่ยอมแพ้นึง
ไอ้เหี้ยยอมจำนนจำไอ้
<laughs> อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าแตกเลย
ยอมจำนนต่อตำรวจเถอะ ไอ้เหี้ย
ไม่เจอถ้าไม่เจอเอาใหม่เลย
ไม่รู้กูต้องชุบมันเป็นตัวตายตัวแทนกูก่อนเหี้ยใครสักคนหนึ่ง
ไม่มีคิดไม่คิดว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้าชุบแม่งเอาโมเดลของไอ้นี่มานี่หว่าฮิวของดบดนไอ้ท่าน
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยนน
เฮ้ยดับเลยอุ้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 ย
นน
มันดับไปว่า
มึง กูอ่ะไม่รู้สึกดีเลยที่โดนชุบขึ้นมาเพราะกูจะต้องโดนจำอีก <laughs> กูไม่รู้สึกดีเลยไอ้เหี้ย
หาโคมไฟก่อน
ไป
ไม่เห็นเหี้ยเลย
นี่เพิ่มพลังก่อน
อุ้ยไฟแล้ว
นนสมิง
ขึ้นไง
เชี่ยกูตัว
โก้
ผมขึ้นไง
แทงแล้วนี่
ช่วยด้วยใครคานอะตรงนั้น
เหี้ย
ชุบได้ปะ
ช่วยด้วย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ไม่มีเมจคิดไม่มีเมจคิด
ชุบไม่ได้
กูอยู่กับเป็นเพื่อนไอ้นนท์ก่อน กูอยู่เป็นเพื่อน
เหี้ย
เฮ้ยอะไร
ไอ้นนท์
เอาตะล้มไอ้เหี้ย
กูอยู่เป็นเพื่อนไอ้นนท์
ชุบไม่ได้
วิ่งกูวิ่งเลิกหาเฮ้ยโก้กัดขาเนี่ย
ว้ายสมิงโก้กัดขาสมิงโก้กัดขาไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียวอีกไอ้เหี้ย อะไรก็ได้ไม่ขออีนันอ่ะอีสมิงโก้กดกัดกูเลยกูไม่เอาอีนันอ่ะเหี้ย
ตายหมด
ไม่เอา
อี
<laughs>
นี่ไงสมิงโก้อ้า
นั้นแม่งโหด ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ยหน้าตา
เฟลไอ้เหี้ยจบไอ้สัส <chuckles>
เอวไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูโดนอีนันกัดอีกแล้วไอ้เหี้ย
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย โคตรเหนื่อย
เกมผีและหนังหี
ไอ้เหี้ย